สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง <coughs> โอ้ยเสียงบ่มีมื้อนี้ไก่พามากินแกงอันกระดูกหมูใส่หน่อไม้ส้มจ้ะพี่น้องแกงลาวๆบ้านเฮานี่แหละอีสานบ้านเราอู้ยหอนๆอยู่ ซดน้ำก่อน <coughs> แซ่บ บ่มีข้าวจ้ะงดข้าว <coughs> ลดความอ้วน <coughs> ไปอัน ข้างนอกมาไปหาหมอมาจ้ะ อู้พุ่นน่ะกระดูกอ่อนจ้ะทุกคน อู้ยหลุมข้างนอก ทดสอบแขว เอามากินเล่น ว่ามันกินเล่นดอกจ้ะกินอีหลีนี่แหละ <laughs> แต่ว่าแห่งกินในดอก <laughs> บ่กินกับข้าว กระดูกหมู กระดูกอ่อน ยำกรุบกรุบ เป็นลูกโดด เอาจักสองลูกกัน ขึ้นดังขึ้นเลยพี่น้องบักพริก หน่อไม้ส้มหมู่เพิ่นเอามาให้เอามาจากเมืองไทย ก็เลยคิดอยากกินแกงกินฮ้อนๆไหมพี่น้อง สดฮ้อนๆ ไปหาหมอมามื้อนี้ อัน หมอนัดไปฉีดวัคซีน อันแก้ไข้หวัดใหญ่ <coughs> ใกล้หนาวแล้วช่วงหน้าหนาวคนเป็นไข้หลายพี่น้องต้องฉีดแบบป้องกันไว้เนาะจ้ะ เห็นแฟนว่าปีนี้จะเป็นแบบไข้หวัดใหญ่รุนแรงว่าซั่น ก็เลยต้องฉีดไว้ ป้องกันไว้ น้องตอนหน่อไม้ <laughs> ตอนหน่อไม้หมู่เพิ่นเอามาให้ ส้มพอดีพอดี โอ้ ปวดแขน แล้วเขาฉีดเชื้อโรคเข้าในร่างกายเฮาเนาะพี่น้อง เชื้อโรคไข้หวัดใหญ่ เพื่อให้เฮามีภูมิต้านทาน นี่ตักมาบ่หมดเลยเนี่ยจ้ะ เป็นหยังฮู้บ่จั่งบ่กินกับข้าว นี่ <laughs> หมอว่า น้ำชา กินน้ำชาตัวนี้ก็จะเลอทักรักเธอเนาะจ้ะ หมอว่าถ้าฉีดวัคซีนตัวนี้อาจจะมีไข้เด้อ ว่าซั่นว่า ไก่ก็เลยกินน้ำชาลัดไข้เนาะจ้ะ บ่ให้มีไข้ <laughs> ไร้สาระ <laughs> เออ ชาบ่ได้ดอก กระดูกอ่อน ไก่ตุ๋นไว้แต่มื้อเช้าก็บ่ทันได้แกง ตอนนี้บ่กินข้าวบ่แน่แล้ว เดิกๆ <laughs> ไก่มากินข้าวเดิกๆ ตัวพี่น้อง ก่อนนอนนะคะ หุงไว้อยู่แต่ว่าบ่เอามากิน โอ้ เสียงลม เสียงอาหารแมว <laughs> มือจับบ่ได้เลยจ้ะมันร้อน ออกจากเตาใหม่ๆ <coughs> ปาดตอนหน่อไม้เพิ่น <coughs> ตอนหน่อไม้เพิ่นอันน้อยไอ้ตอนหน่อไม้เพิ่นใหญ่เนาะบ่คือหน่อไม้บ่คืออัน ตอนหน่อไม้ทั้งบ้านไก่ เพิ่นก็สิเป็นแบบไทยหั่นนะ ตอนหน่อไม้นี่คือสิแบบว่าแกงกะทิ สำหรับเอามาแกงกะทิพี่น้อง แกงกะทิ แต่ว่าไก่เอามาแกงลาว กระดูกซี่โครง กับกระดูกอ่อน โอ้แซ่บ <coughs> แล้วเพิ่นเป็นไทย คนสุพรรณหมู่ไก่ อยู่นอร์เวย์นี่แหละจ้ะเพิ่นเอามาแต่เมืองไทยเพิ่นเลยเอามาให้นำ หน่อไม้บ้านเพิ่นหลาย โอ้เจอลูกโดด <coughs> หลายหน่วย <laughs> หน้าแดงหินๆเลย หากินกระดูกอ่อนเลยจ้ะ มักมัก เคี้ยวกรุบๆมาสิ ม้วนลงไป <coughs> เผ็ด พอแล้วพี่น้อง คลิปยาวละ แล้วก็จะไปกินต่อนะจ๊ะไปกับแกล้มส่งท้ายจักบวกก่อน บ๊ายบายจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่ในเด้อ